สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับคำพูดแรกของลูกสาวจอนนี่มือปราบเผยคำพูดแรกของบุตรสาว เมื่อวันที่ 12 เมษายนจอนนี่มือปราบได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แจ้งอาการของลูกสาวว่าสิ่งที่ผมรอมานานผมเฝ้ารอเธอที่นอนลืมตาและดิ้นบ้างตลอดเวลาตอนนี้เธอพูดออกมาต่อหน้าผมได้ยินแล้วว่าพ่อหนูหิวน้ำ ซึ่งปาฏิหาริย์เริ่มเกิดขึ้นกับผมแล้วกราบขอบคุณคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านและทุกๆฝ่ายตลอดจนกำลังใจและทุกๆคำห่วงใยจากทั่วประเทศครับ และนอกจากนี้ดาบตำรวจยุทธิพล ก็ยังได้เล่าว่าตอนที่ถอดท่อหายใจสกอร์คะแนนของน้องมีแค่ 8 ทำไปก็คิดไปต่างๆนานาว่าลูกเราจะรอดหรือไม่ซึ่งแพทย์ก็ให้รอดูผลหลังจากถอดท่อช่วยหายใจ 24 ชั่วโมงเพื่อดูว่าน้องสามารถหายใจได้ด้วยตัวเองหรือไม่และเมื่อครบ 24 ชั่วโมงน้องหายใจได้ตามปกติคะแนนก็ขึ้นมาเป็น 10 แต่หมอก็ยังบอกว่าให้รอดูอาการอีกว่าจะมีการตอบโต้และนอนนิ่งๆโดยที่ต้องรอครบ 72 ชั่วโมงก่อนทำให้คนเป็นพ่อและเป็นแม่ยิ่งลุ้นยิ่งกลั้นเพราะน้องมีแต่ลืมตาและก็ดิ้น จนครบ 72 ชั่วโมงแล้วไม่บวมคะแนนขึ้นมาเป็น 11 และต้องรอน้องตอบสนอง และตอบคำถามและพูดได้คะแนนน้องจะได้ 15 เต็ม ทำให้ตัวเองต้องวิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และตรงไหนที่ตัวเองล่วงเกินสิ่งไหนที่ทำให้ตนสบายใจ ก็ขอให้กรรมดีที่เคยสร้างมาเกิดปาฏิหาริย์ในขณะที่รอการเคลื่อนย้ายน้องออกจาก ICU ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะลุ้นตลอดเวลาจนต้องก้มกราบพระแม่ธรณีบนพื้นอาคารของห้อง ICU ขอชีวิตลูกให้ดีกว่าเดิม สุดท้ายวินาทีที่เขาเข็นลูกออกมาจากห้อง ICU ลูกเรียกชื่อพ่อจ๋าแม่จ๋าผมนี่เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ทันทีไม่เจอกับใครไม่รู้ตอนนี้คะแนนน้องได้เต็ม 15 ซึ่งตนก็เฝ้ารอจนปลอดภัยและหายดี ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ